สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงชาญพระเบิง Channel สิมาเบิงวัด ป่านิรนามครับไป ไปเบิงนำกันครับ มาวัดป่านิรนามครับ อันนี้มาจากไสครับนี่ ที่ที่
จากทุ่งฝนครับ
ทุ่งฝนโอ้ ดีเนาะมาซอยเพิ่น
ท่วมครับ
ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ
ท่วมจากวัดซอยเพิ่น
ครับ ครับครับดีดีดีใจนำเพิ่นหลายครับ
ติดตามเพิ่นมาโดนก็เลย มาทำความสะอาดอุปถากซอยเพิ่น
โอ้ติดตามเพิ่นอยู่ติครับ
ครับ
อืม ครับ เป็นบุญนำกันเนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเฮ็ดวัดนำกันขอบคุณครับ
ความสะอาดเอาบุญนำเพิ่นครับ
ครับครับสาธุนำกันครับครับ <laughs> ขอบคุณครับ ครับ เมื่อกี้ก็เห็นพี่นะครับกับลุงเพิ่นทำความสะอาดนะครับบริเวณทางเดินนะครับ อ่าก็ขอบคุณหลายๆที่เพิ่น มาซอยมาเฮ็ดมาสร้างนะครับ อ่าก็วัดป่านิรนามนะครับก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวสิย่างไปเบื้องข้างในครับ นี่เดินมาถึงแล้วครับ อ่า <coughs> บริเวณวัดป่า อันนี้ก็ เป็นกุฏิ นะครับ ของพระอาจารย์บ่ แต่ว่าพระอาจารย์นี่เพิ่น ตอนนี้เพิ่นจำวัดอยู่ครับ อยู่ข้างในนะครับเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นรับญาติโยม เมื่อยว่าสั่นครับ ให้เพิ่นพักผ่อนแน่ นี่บรรยากาศครับ รอบๆ แต่ก่อนกับบ่มีปูนแต่ตอนนี้มีมีแล้วเพิ่นซอยเท ตอนนี้เพิ่นก็อยากสร้างวัดครับ หลาย อ่าสวัสดีครับคุณแม่
คนแห่งยันโทรศัพท์
<laughs> อ่าเป็นแม่ออกจำวัดบ่ครับอยู่นี่ เออ
เฮ็ดป้ายซื่อ
ครับ แขกหลายบ่ครับแขกคนหลายบ่
มีเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆอืม เนาะ
จนมอมวิน
อืมมอมวินเลยเพิ่นพักผ่อนนะครับเนาะเออแมน มีฝ่ายบุกแขนอืมพูดอ่ะ ครับเมื่อวานคนเต็มวัดเลยเนาะ เออบริเวณ นี่ตรงนี้เพิ่นสีสร้างอิหยังครับนี่
ปู
อ่าปู ที่เป็นภูมิเพิ่นอยู่หม่องเก่าเนาะ
ไปป้ายเพิ่นชื่อเพิ่น
ไหนล่ะนะ
โอ้ทั้งหลังทั้งหลังแทนยังไง ทั้งหลังที่มันต้น ต้นอะไร
อืมอืมอืมอ๋อนี่ นี่บริเวณ บริเวณภูมิเพิ่นครับภูมิเก่าตั้งแต่ เอ่อสมัยใดบุตั้งแต่ยังบ่เกิดผุนผม ครับ
เอามาเบิ่งป้าย
อืม นี่บริเวณข้างในครับ ก็มีญาติโยม มา ซอยเบิงนะครับร้านค้าก็มา อ่ามีคนเยอะขึ้น นี่สถานที่ก็คือ ปูตาเดียวนะครับ ปูชีปะขาวตาเดียวว่าซั่น เป็นไงครับขายดีป่ะครับ
พอได้ขายอยู่จ้า
<laughs> ก็ได้ขายอยู่ตี
จ้าไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามื้ออื่นก็
อืม
สิเป็นมื้อโฮมบุญบันทอนน้ำเพิ่นก็ได้สิ
โอ้สิง่ายไปพุ่น
แม่น
อืม
วันที่สิบสามนั่นสิได้มาใหม่
สิบสามมาใหม่
จ้า เพราะว่า
อืม
เป็นมื้อบุญในญาติพี่น้องมาหาจั่งซี้จ้า
ครับอืม เป็น <laughs> ได้นอนหนีอยู่บ่
นอนแต่คืนแรกละจ้ามื้อนี้ก็ฝากเพิ่นไว้จั่งซี้ละจ้า
เป็น อืมของกับไว้ยังเสียนบ่
แม่น
อืมเป็นไงขึ้นแรกนอนฝันดีบ่
อืมก็ คือจัง จังไหนล่ะแม่ <laughs> นอนบ่หลับ
<laughs> นอนบ่หลับมันตื่นตื่นทีตื่นหม่องเนาะ
แม่นมันตื่น
ต้องมานอนดูดู
แม่นจ้า
<laughs> ครับ นี่ นี่เพิ่น ครับ นี่ตัวเลขเพิ่นให้ไว้ครับ หกสี่เก้ากับเจ็ดห้า
ค่ะซื้อเอาเด้อจ้าสิบ่ได้สิบ่อั้นเด้
โอ้ยแต่ว่า แต่ว่าผมไปเบิ่งลอตเตอรี่อยู่บันดุงเมื่อนี้สี่เก้าบ่มีแล้ว
แม่นอยู่คนซื้อก็เด็กเดียวกัน
แมน เป็นไงครับร้านนี้
ก็พอได้ขายอยู่ครับ พอได้ขายอยู่มื้อบ่หมู่บ้านบ่หมู่บ้านเนี่ยขายดีครับมื้อนี้บ่ปานใด
เนาะกับบ้านน้อยๆเนาะครับเพิ่นยังบ่ทันได้นั่นเท่าใด
ครับ อืม
มาจากไสครับนี่
มาจากอำเภอบ้านดุงนี่ล่ะ
โอ้ย
สถานี วี โอ เอ นี่ล่ะ
โอ้ครับ
<laughs> บ้านดงวัฒนานี่
ครับครับครับเคยผ่าน ครับบ้านใกล้เรียนเคียงกันเนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีชื่อมีเสียงไปฮอดพุ่นอยู่ตอนนี้เนาะ
อ๋อติดตามเพิ่นตลอดกระถือต้ลอดงวดวันหนึ่งกระถือ
โอ โอ้งวดนี้ก็สาธุนำเพิ่นเนาะ
สาธุน้ำเพิ่นเพิ่นบอกทุ่มตัวนี้ละหลายๆนี่ล่ะตัวทั้งเทิงทั้งบน
อืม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  โอ้ครับครับสาธุนำเพิ่นเนาะ
ทุ่มหลายๆสาธุน้ำ
สิได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นนะครับเนาะ
นั่นแล้ว
อ๋อ อ่าขอบคุณหลายๆครับอืม มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะ
ครับ
อันนี้บรรยากาศ รอบๆครับ อันนี้เพิ่นสร้างไว้แตะโดดแล้วล่ะ
มันทายหมู่บ้านยามมื้อเช้าโอ้ยหลาย
ครับผมอัน ว่างยามมื้อแลงครับ <laughs>
หมู่บ้านยามมื้อแลงคนก็หลายอยู่
ครับ
คนพระเจ้าอยู่บ้านไกลอยู่อุบลพระเจ้าก็มาฮอดหมู่บ้าน
ครับ
เป็น หมู่บ้านเป็นคำล่ะพระเจ้ามากก็ได้
ครับ อืม อันนี้องค์ปู่ องค์ปู่ใหญ่ครับที่เพิ่นสร้างไว้ก่อน หน้านี้ครับ องค์ปู่ใหญ่ นะครับก็เป็นที่สักการะ ของ ชาวบ้านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปกราบเพิ่นก่อนครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าร่างกายคนเฮาเนาะ
อืมอันนี้บริเวณเพิ่นนั่งครับ บริเวณ
บ่
ผูกแขน
ลงน้ำแล้วมานั่งสมาธิเอาหูจักตัวเราอยู่
รับแขก
ไปฮอด แล้วก็รู้รู้รู้
อันนี้บริเวณ แม่ธรณีนะครับ แม่ธรณีบีบมวยผม เพิ่นสร้างไว้แตะโดนแล้วครับองค์นี้ แต่ว่าก็ สวยงามยังสวยงามอยู่ครับ อันนี้บริเวณข้างหน้าครับ บริเวณข้างหน้า นี่ บรรยากาศข้างๆรอบๆ ครับ อันนี้วัดป่านิรนามนะครับเพิ่นบ่ออกน้ำดอกนะครับ กาตา ผู้ใดผ่านมาผ่านไปผ่านมากะ มาซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างในเด้อครับ ซอยเบิงซอยนั่นแน่ นี่อันนี้ก็องค์ปู่ ที่เพิ่นสร้างไว้นะครับสร้างก้อนหน้านี้แล้วละ นะครับ นี่ องค์ปู่นะครับ ครับมื้อนี้ก็ลุงชันพระเบิง Channel ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามติดชมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ